เวลาไปเรียนออกจากบ้านประมาณบ่ายโมงค่ะ ขึ้นรถไฟใต้ดินไปใช้เวลาประมาณ 30 นาที
이번 역은 고려대 중앙역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is Korea University. On your right. 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓으니 내리실 때 발 빠짐에 주의하시기 바랍니다. Please watch your step.
ขาออกมีค่าส่วนต่างเพิ่มเพราะค่อนข้างไกล บรรยากาศดี อากาศก็กำลังดี 70% ของเกาหลีเป็นภูเขาค่ะ ก็เลยเหมือนได้ปีนเขาทุกวัน ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ต้นไม้รอบๆมหาลัยก็จะสวยแบบนี้ แต่เหนื่อยจนหอบ เดินแบบนี้ทุกวันก็ยังไม่ชิน ถึงตึกเรียนแล้วค่ะ เดินมาถึงห้องเรียน มีเพื่อนมาถึงแล้ว1คนถ้วน ห้องนี้มีใช้เรียนภาคเช้าด้วย เลยเช็ดโต๊ะสักหน่อย ก่อนเริ่มเรียน ซื้อชากิน1ขวด เริ่มเรียนคาบ1คาบ2ค่ะ ถึงเวลาก็ต่างคนต่างพัก เพื่อนที่มาจากประเทศเดียวกันก็คุยกันเอง ทางเรามาจากไทยแลนด์คนเดียวก็นั่งเล่นมือถือเงียบๆไป เริ่มเรียนคาบ3คาบ4กับครูอีกคนนึงค่ะ คาบนั้นก็จะเรียนแบบให้ดูวิดีโอแล้วก็สรุปจับใจความเองค่ะ
공감 각자는
เลิกเรียนแล้วทำการเก็บของกลับบ้าน ออกมาอีกทีฟ้าก็มืดแล้ว เริ่มเข้าหน้าหนาวฟ้าก็จะมืดเร็ว เดินกลับไปขึ้นรถไฟใต้ดินค่ะ
이번 역은 경의중앙선 열차로 갈아타주세요. 효창공원 앞, 효창공원 앞 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 효창공, 효창공. The doors are on your left. You can 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓으니 내리실 때 발 빠짐에 주의하시기 바랍니다. Please watch your step.
ขึ้นบันไดอีกแหละ ทั้งเนินเขาทั้งบันได เดินก็เยอะแต่ไม่ผอมสักที ถึงบ้านแล้ว อยู่ที่นี่ไม่ต้องใช้กุญแจบ้าน กดรหัสเอา วันนี้มันดูมารอต้อนรับถึงหน้าประตู มีพัสดุให้แกะด้วย แต่ออกมากินข้าวเย็นก่อน วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว ทงคัตสึเกาหลีร้านแถวบ้าน ร้านนี้อร่อยมาก มากินประจำ นอกจากทงคัตสึแล้วก็มีหมี่เย็นด้วย กินตอนหน้าร้อนชื่นใจมาก ลองกินทงคัตสึปลาร้านนี้ครั้งแรก อร่อยมาก ให้เลย10,000คะแนน กินข้าวเสร็จกลับบ้านมาแกะพัสดุต่อ อย่างแรกคือที่ฝนเล็บของแมวรูปรถโรงเรียน ท่าทางจะชอบมากรุมกันใหญ่ ซื้อมาแล้วแมวชอบนี่ถือว่าสำเร็จนะ อันเก่าที่เป็นรถปิกอัพเล่นจนเปื่อยหมดแล้ว เลยซื้อรถโรงเรียนให้ โอ๊ะ ทำไมเหลือโกโก้อยู่ตัวเดียว มันดูมาสนใจกล่องลังแทน พัสดุอย่างต่อไปมาเป็นลัง หนักอยู่ มันหวานโฮบักโกกุมา เพื่อนโอป้าส่งมาให้จากสวนแบบเต็มลัง
호박 호박고구마 호박고구마.
เพื่อนเขาบอกว่าที่สวนเลี้ยงแมว สองตัวนี้เลยมาดมกันใหญ่ สงสัยได้กลิ่น ต่อไปเป็นพัสดุที่สั่งเอง กระโปรงผ้าวูลจากร้านเสื้อผ้าออนไลน์ ร้านนี้ซื้อบ่อย ราคาดี คุณภาพโอเค ส่งไวด้วย ทุกออเดอร์จะแถมถุงเท้ากับขนมมาให้ตลอด ประทับใจ กิจกรรมต่อไป พับผ้า แล้วก็มาเช็ดเครื่องสำอาง ส่วนใหญ่ก็จะเช็ดไปดู YouTube ไปด้วย หลังจากนี้ก็ทำงานบ้านอีกนิดหน่อย แล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอน ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พร้อมนอนได้ หนึ่งวันที่ต้องไปเรียนด้วยก็ประมาณนี้ค่ะ มีคนมาขอนอนด้วย มากันหมดเลยสินะ